สวัสดีพี่น้องสุคู่สุคนนะคะ วันนี้ยายสมสิพามาชมต้นมะขามพี่น้อง มะขามพันธุ์สีทอง ที่เพาะเมล็ดไว้ เพาะเองปลูกเองนะคะ บ่เคยรดน้ำบ่เคยดูแลพี่น้อง ค่ะว่า ถ้าบ่รดน้ำนาแล้งก็คือไม่ต้องรดเลยเนาะ ปล่อยเลยพี่น้อง ถ้ารดแล้วก็รดตลอดค่ะว่า อันนี้คือบ่ได้รดเลยพี่น้อง แต่ละต้นก็ คิดว่าสิรอดอยู่ ตอนแรกปลูกประมาณสิบสามต้นพี่น้อง เหลือสิบสองต้น รวมทั้งหมดเหลือสิบสองต้นนะคะ เพาะเองปลูกเอง แล้วก็ใหญ่เองแบบธรรมชาติพี่น้อง ทนแรงขนาดเลย มะขามหวานพันธุ์สีทอง เพาะจากเมล็ดนะคะ หลังจากพาพี่น้องเบิ่งต้นมะขามหวานพันธุ์สีทองกะ ยายสมก็มาหดน้ำหมักหนัดพี่น้อง ฝนบ่ตกโดน แดดก็แดดพี่น้อง ช่วงนี้บำรุงเขาซะหน่อย ต้องรดน้ำบำรุงไว้เนาะ กำลังเขียวพี่น้อง ผลจากใส่ปุ๋ยขี้งัว ใส่มากอะประมาณสองสามเดือนนี่แหละ ก็เริ่มเขียวขึ้นเรื่อยๆ เขียวช้าอยู่นะพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นเขียวเร็ว ค่อยๆเขียวขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อีกจักหน้อยก็สิ เอามาใส่ไว้อีกเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้เราต้องใช้เวลาเนาะ รดน้ำกับตรงยอดเขานำพี่น้อง เขาก็ สิไหลลงสู่โคนต้นเขาเนี่ย รากเขาก็ไม่เยอะ เขาก็สิซุ่มตรงเงาโคนต้นเขาเนี่ยแหละพี่น้อง อันนี้ก็เหมาะสำหรับคน น้ำบ่หลายก็ได้คือกันพี่น้องรดแบบนี้ รดตรงยอดเขาเลยนะพี่น้อง ก็เสี่ยงๆมาจักน้อยกันได้เนาะบางที น้ำแรงหลายก็อาจ สิเฮ็ดให้ยอดเขาหักก็ได้ ฝั่งทางนั้นก็ แปลงเก่าพี่น้อง ตั้งแต่ยายสมเริ่มทำวิธีปลูกสับปะรด ในแปลงผักอีตู่นะพี่น้อง อันนั้นแหละ รถแมคโครจกสะน้อยเนาะดินก็เลยถมพี่น้องเหลือแค่นั้นแหละ อันนี้คือบ่ได้เบิ่งบ่ได้ดูแลช่วงนั้นนะ แต่เขาก็ยังไม่ตาย อันใดดินถมหลายเขาก็ อยู่แต่พื้นพุ่นแหละพี่น้องขึ้นมาบ่ได้เนาะ อันนี้ยายสมเอาปุ๋ยขี้งัวใส่แล้วพี่น้องรดน้ำเขาซะหน่อย สำหรับมักนัดหรือว่าสับปะรดนี่ยายสมสิบ่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยพี่น้อง อันนี้ปลูกไว้กินเองก็บ่หลายพี่น้อง ตอนนี้กำลังทำปุ๋ยยูเรียน้ำไว้ใช้กับสับปะรด บำรุงต้นเขาเนาะ ใส่ปุ๋ยขี้งัวนี่กะ เฮ็ดให้ มีรสชาติหวานพี่น้อง อันนี้เปรียบเทียบกันได้เลย หวานแบบธรรมชาติ ผลไม้ผล มะกล้วยคือกันใส่ปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังกะย่าพี่น้อง สิมีรสชาติหวานแซ่บพี่น้อง อันนี้คือใส่ปุ๋ยขี้วัวนะคะนี่ อันนี้ด้านเก้าปลูกจากหน่อสดพี่น้องนี่หักสดๆมาปลูกเลยนี่ อันนี้มีคลิปไว้อยู่นะคะ ไปดูที่เพจลิสต์ มีอยู่ในเพจลิสต์อยู่พี่น้อง นี่ กำลังติดลูกใหม่เรื่อยๆ ประมาณจะเข้ายี่สิบแล้วแหละพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้หยอดฮอร์โมนเนาะ เกิดเรื่อยๆ เกิดเองเลยพี่น้อง ถ้าต้นเขาใหญ่สมบูรณ์ได้อาหารดีได้น้ำเนาะ เขาก็เกิดให้เฮากินเรื่อยๆ ส่วนต้นมะฮุ่งหรือว่าต้นมะละกอเนี่ยก็เกิดจากขี้งัวพี่น้อง เอาปุ๋ยขี้งัวมาใส่ต้นสับปะรด ในแปลง เขาก็เกิดเสียดายเนาะต้นเขางามก็เลยปล่อยไว้ แต่เห็ดให้ต้นมักนัดบ่งามพี่น้องต้นสับปะรดนะ เพราะว่ารากเขาแย่งกินเบิดเนาะต้นมะฮุ่งทนแรงคือกันพี่น้อง มากเขาก็ล่นพี่น้อง เพราะว่า ยายสมหักก้านใบเขาออก มันงำเนาะมันงำมักนัดนะ ยายสมก็หักใบเขาออก ทีนี้ลูกเขาบ่ใหญ่เนาะคือนี่แหละนี่เขาก็จะซีดแล้วก็หล่นไปในที่สุดนะคะ เพราะว่าก้านใบเขาเลี้ยงลูกเขาไว้ก่อนเนาะจนกว่าลูกเขาจะใหญ่ เขาถึงสิหักก้านใบเขาได้ ติดลูกเรื่อยๆพี่น้องหมากนัดกะ ก็ได้กินเรื่อยๆพี่น้อง พอได้กิน บ่พอได้ขายนะคะ เพราะว่าปลูกบ่หลายเนาะ มักกินกะ เฮาก็มักปลูกพี่น้อง เพราะว่าเฮามักกินนี่แหละก็เลยปลูกไง บางคนก็มักกินกะบ่มักปลูกก็มีก็แล้วแต่เนาะ มักไผมักมันนะพี่น้อง อันนี้ในกระถางนะคะ สิบ ต้น สิบกระถาง สิบหน่อ สิบกระถาง ใบกำลังเปลี่ยนสีแดงเพราะว่าโดนแดดนะคะ อีกจักน้อยก็รากเขาเดินแล้วเขาก็ยังสีเขียวงามเองพี่น้อง อันนี้รากยังไม่เดินนะคะ รากยังบ่แทงออกพี่น้อง เบิ่งลักษณะก็รู้